วันนี้ครับผมจะมาตอบคำถามเรื่อง เปิดโรงกลึง ใช้งบเท่าไหร่ นะครับมีคำถามเนี้ย สอบถามผมกันเข้ามาเยอะ เดี๋ยวผมถามขอถามกลับก่อนครับ ว่า เราจะรับงานแบบไหน นะครับเราจะรับงานแบบไหนงานอะไร เราต้องรู้พวกนี้ก่อนครับว่า เรางานที่เราทำอ่ะจะใช้แบบไหน อย่างเช่นสมมติว่า เราไม่ได้รับงานเยอะ เรารับงานน้อยๆแบบมันมันจะมีแบบว่า แค่เป็นงานจี้เส้นนิดๆหน่อยๆ แบบนี้ครับ ถ้าสมมุติแบบงานแบบงานจี้เส้นงานจี้ลายแบบเคยเห็นปลายท่อไหมครับปลายท่อเงี้ยจะมันจะมีแบบว่าเขารับจี้เส้นปลายท่อเพื่อท่อรถท่อรถแต่งอ่ะอ่าอย่างนั้นเราใช้เครื่องเล็กๆก็พอครับลงทุนแค่ สามหมื่นสี่หมื่นก็สามารถรับงานได้แล้ว นะครับ หรือเราจะรับงาน เพื่ออย่างผมนี่เป็นเพื่ออะไหล่มอไซค์ แล้วก็ อัพขึ้นมาสักนิดนึงครับให้เครื่องตัวประมาณ ตัวทุกถูกก่อนก็ได้ครับเพื่อแบบเขาเขาเรียกว่าโยนหินถามทางว่าเราจะมีงานไหมก็ซื้อตัวละประมาณสักอย่างเครื่องกลึงตัวแรกของผมเลย งบประมาณที่ผมซื้อมาประมาณห้าหมื่นแปดหกหมื่นสามแหละเครื่องกลึงตัวแรกนะ เครื่องกลึงตัวแรกของผม ไม่ได้ไม่ใช่เครื่องตัวแรกของผมเครื่องตัวแรกของผมคือเครื่องมิลลิ่งนะครับ ถ้าจะรับงานกับผมเป็นงานมอไซค์ก็กลึงดุมกลึงโช้คได้ อ่าถ้าเป็นตัดแกนกลึงเกลียวได้ก็ประมาณสัก แสนต้นๆหรือ ประมาณเจ็ด ประมาณเอาเอาเป็น กลึงเกลียวเปลี่ยนเฟืองก็ประมาณ เก้าหมื่นเทิร์นถึงประมาณแสนกลางๆอ่าประมาณนี้ถ้าแสนกลางขึ้นไปก็จะแบบกลึงเกลียวไม่ต้องเปลี่ยนเฟืองก็จะทำงานไวขึ้นนะครับถ้าเริ่มต้นก็ไม่ต้องแพงมากถ้าเรามีงานเราค่อย อัพเครื่องให้มันทำงานได้รวดเร็ว หรือ ถ้าเราจะรับงานใหญ่อย่างเครื่องของผม มันก็ ไม่สามารถทำได้ อย่างเช่น งานเผารถไถใหญ่ๆสิบล้องานโรงงานอะไรอย่างนี้ก็รับไม่ได้ถ้าอย่างนั้นก็จะเป็นเครื่องตัวใหญ่เครื่องตัวใหญ่ก็จะมีราคาที่ค่อนข้างสูง ตั้งแต่ ที่ผมเคยดูนะครับ สี่แสนห้าแสนจนถึง สองสามล้านอ่านะครับ มันต้องดูเราก่อนว่าที่เราเราอยากเปิดโรงกลึงเนี่ย เราจะรับงานแบบไหน อ่านี่นะครับที่คำถามที่ผมอยากอยากจะรู้ว่า คนที่ถามผมว่าจะรับงานแบบไหนเอากำหนดมาก่อนว่าเฮ้ยเราอยากได้งานแบบไหนงานมอเตอร์ไซค์งานรถยนต์ถ้าเป็นงานเพื่อการเกษตรก็ต้องใช้เครื่องใหญ่ๆกลึงเพลากลึงผานกลึงอะไรอย่างนี้นะครับเราถามตัวเองกันว่าเราจะรับงานแบบไหนนะครับ แล้วอยากอยากเปิด โรงกลึงเนี่ย ใช้งบทั้งหมดเท่าไหร่ ผมแนะนำอย่างนี้ครับ ให้ซื้อเครื่อง ผมจะบอกก่อนว่า เราสามารถ กู้เงินซื้อเครื่องมือได้ ผมใช้คำนี้นะ เราสามารถซื้อกู้เงินเอาที่จำนองสามารถเอาไปซื้อเครื่องมือได้ เครื่องกลึงตัวหนึ่งมิลลิ่งตัวหนึ่ง สองแสนสามแสนเราก็สามารถซื้อได้ นะครับ แต่สิ่งสำคัญกว่าการซื้อเครื่องคือ เราจะเอาลูกค้ามาจากไหน มันสำคัญกว่าการซื้อเครื่องมากมายครับการหาลูกค้าเนี่ย ใครที่เปิดขายของ รับทำอะไร ทั่วไปจะรู้ครับว่าการหาลูกค้า การที่จะมีลูกค้า มันยากเย็นขนาดไหนครับกว่าจะมีคนมาทำกับผมนี่มันก็ยากเย็นขนาดไหน เนี่ยครับ เราอะไม่จำเป็น ต้องไปซื้อเครื่องราคาแพงๆ เรา เราเอาเงินที่เรามีอยู่เนี่ยลองก่อนครับตั้งใจทำก่อน หรือเราจะลองรับงานก่อนก็ได้ แล้วก็ไม่ให้โยนให้โรงกลึงที่อื่นทำพอเรามีงานเยอะๆเราค่อยซื้อเครื่องเป็นของตัวเอง จะบอกยังไงดีอะ สำหรับที่มือใหม่หรือเด็กๆที่อยาก เรียนจบมาอยากเปิดโรงกลึง เปิดโรงกลึงเนี่ยอย่างที่ผมบอกครับมันไม่ยาก พ่อแม่เราสนับสนุนนี่มันไม่ยากเลยครับ มันยากจนหางานมาทำตอนเนี้ยให้สังเกตดูในกลุ่มนะครับ หรือดูที่เขาขายกิจการ ตอนเนี้ยมีคนขายกิจการมีคนขายเครื่องกันเยอะเพราะว่าบางทีอ่ะอย่างที่ผมบอกอ่ะสามารถซื้อซื้อกู้เงินมาซื้อเครื่องได้แต่เราไม่ไม่สามารถกู้เงินมาซื้อลูกค้าได้แล้วกัน ก็เลยมีมีมีการ ไม่มีไม่มีลูกค้าไม่มีงานเกิดขึ้นเลยต้องยกเลิกกิจการอะไรประมาณนี้และอีกอย่างหนึ่งครับไอ้เรื่องยกยกเลิกกิจการนะครับก็เรื่องของการรับงานตัดราคา อย่างอย่างผมรับ กึ่งโชคสามร้อยห้าสิบคนอื่นก็กึ่งร้อยหกสิบร้อยแปดสิบโอเคครับอ่า อย่างอย่างเงี้ยก็ก็ก็อยู่ได้นะครับแต่ให้นึกถึงเครื่อง เครื่องพังเครื่องมีปัญหาเราต้องใช้ตังค์ซ่อม นะครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับเครื่องแรกของผมผมไม่ได้ใช้มีเงินถุงเงินถังนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูเครื่องแรกของผมนะครับ ผม มีจะมีรถเครื่องอยู่คันหนึ่งครับเป็น แซด สามร้อย ผมขาย แซด สามร้อย ไปซื้อเครื่องตัวนี้ครับ ในราคา แปดหมื่นบาทครับเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ คือผมไม่มีไม่มีทุนสูงๆที่จะซื้อผมมีเครื่องตัวนี้ตัวเดียว ผมมีเนี่ยตัวนี้ตัวเดียวเลย แล้วก่อนนี้เพจโรงกลึงไม่ใช่เพจชื่อโรงกลึงช่างเก่งชัยนาทนะครับเป็นเพจชื่อรับเจาะพักเท้ากันตกครับเพราะผมไม่มีเครื่องกลึงผมใช้เครื่องตัวนี้ประมาณ สี่ห้า เดือน ผมเก็บตังก้อนหนึ่ง ก็เป็นก้อนหนึ่งอะได้ประมาณเกือบเกือบสามเกือบสี่หมื่น เกือบสี่หมื่น เพื่อเก็บไปซื้อเครื่องกลึง เครื่องกลึงตัวเก่าๆอยู่ตรงนี้ผมขายไปแล้วเดี๋ยวผมจะเอารูปให้ดูครับเครื่องกลึงตัวเก่าๆมีลิงตัวหนึ่ง ผมเก็บตังค์ประมาณได้ประมาณสี่หมื่นเต็มที่และไม่ซื้อแบบไม่เที่ยวไม่อะไรเลยนะประมาณสี่หมื่นประมาณเนี้ยห้าหกเดือนเนี่ยสี่หมื่น เกือบเกือบสี่หมื่นแล้วก็ไปขอยืมเงินแม่อีกสามหมื่นหรือสองหมื่นเนี่ยเพื่อมาซื้อเครื่องกลึง เพราะว่าผมรับเจาะพักเท้ากันตก โอ้แต่ก่อนนี้ไม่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 ได้มีงานเยอะนะครับ สี่วัน สี่วันห้าวันชิ้นนึงครับกว่าจะมีแล้วแต่ก่อนเนี้ยที่ผมไลฟ์สดน่ะคือว่าผมจะทำงานเฉพาะตอน ไลฟ์สดเนี่ยคือผมจะทำงานแหละแต่ถ้าตอนที่ผมไม่ไลฟ์คือผมไม่ทำเพราะมันไม่มีงานทำไง เราต้องเอางานอะมาทำตอนไลฟ์สดเพื่อเฮ้ยเหมือนมีงานทำตลอดแต่ไม่ใช่แต่ก่อนนี้ไม่ใช่ งานน้อยแต่ก็จะไลฟ์สดตอนที่ทำงานพักเท้ามีคู่เดียวก็วันนี้ไลฟ์สดเจาะข้างนี้ไปก่อนพรุ่งนี้ก็ค่อยไลฟ์สดเจาะอีกข้างนึงนะครับ อ่ะมาพูดกันต่อครับจะมีเครื่องกลึงตัวเนี้ยแล้วถามว่าผมมีความรู้ไหมผมไม่มีความรู้เครื่องเรื่องเครื่องกลึงเลยตอนที่ผมไปซื้อเครื่องกลึงคือ เขาเปิดแล้วหัวหมุนหัวกลึงมันหมุนผมคิดว่าผมต้องกลึงดุมกลึงโชคได้ผมก็ซื้อเลยครับผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเครื่องกลึงเนี่ย มันต้องกลึงเกลียวได้มันเดินออโต้เดินฟีด เครื่องกลึงตัวนั้นอะ คือว่าเขาขายเขาขายทิ้งอะ เราไม่รู้ว่าเราไม่เป็นอะเราก็คือว่าศึกษาจากประสบการณ์ไปซื้อมา กินได้ปอกผิวได้ทีแล้วไม่ถึงครึ่งมิลครับถ้าเป็นเหล็กนะถ้าเกินครึ่งมิลเมื่อไหร่ครับ ป้อมจะกระดก มีด ถ้าใครเคยจับเครื่องกลึงรู้ครับว่าป้อมกระดกปุ๊บมีดจะกดแล้ว มีดจะมุดเข้าไปในใต้ท้องมีดครับทำให้มีดแตกจะจะกลึงนาทีละนิดละนิดเครื่องมันเก่าครับผมใช้เวลา ตั้งแต่ประมาณสองโมงเช้าถึงสามทุ่มครึ่งผมกลึงโชคได้สองคู่ครึ่งห้าข้างเพราะว่าเครื่องมันช้าเครื่องมันเก่านะครับเครื่องกลึงตัวแรกคือประสบการณ์ เราก็เรียนรู้มาจากนี้ครับ เราค่อยๆเติบโต เราไม่ เพราะว่าเราไม่มีเงินที่จะมาซื้อเอ่อ เครื่องมือที่รองรับไว้ไงเราก็ต้องมีความพยายามที่ทำงานเก็บเงินเก็บเงิน อย่างเงี้ยมันก็ดีครับเพราะว่า อย่างน้อยเรามีลูกค้าที่จะรอรอทำของเราแต่ยังไม่มีเครื่องมือ แต่ผมก็ไม่เคยจ้างใครกลึงนะครับผมก็รอให้ลูกค้ารอ เครื่องตัวแรกของผม เครื่องกลึงกับเครื่องมิลลิ่ง น่าจะอยู่ประมาณอันนี้แปดหมื่น หกหมื่นประมาณแสนสี่ครับ เครื่องตัวแรกของผมนะ เครื่องกลึงตัวมิลลิ่งตัวแรกกับเครื่องกลึงตัวแรกครับ ประมาณแสนสี่ นะครับ ผมใช้ใช้งบเปิดโรงกลึง ไม่ได้เปิดโรงกลึงทีแรกครับ เป็นรับเจาะมิลลิ่งมะพร้าว ในราคาประมาณแปดหมื่นถ้ามีมีเครื่องกลึงด้วย ผมใช้งบประมาณ แสนสี่ นะครับแสนสี่ครับที่มีเครื่องกลึงตัวหนึ่งมิลลิ่งตัวหนึ่งครับ แล้วใครอยากที่จะอยากรู้ว่า แนวคิดว่าทำไมผมถึงมีงอกเงยออกมา หลายตัวขนาดนี้ครับ นะครับ ในเวลาที่ประมาณสามปีครับ เริ่มต้นจากศูนย์ นะครับ ใครอยากรู้ครับช่วยกันเม้นมาว่าอยากรู้ช่วยกันแชร์ครับ เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังต่อนะครับ อยากฟังเรื่องอะไรเม้นมาครับ ถ้า อันไหนเยอะๆ เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังแนวคิด อะไรประมาณนี้ครับ ว่า ทำไมถึงเติบโตทำไมถึง มีอะไรแบบนี้ทำไมถึงซื้ออะไรแบบนี้ อยากรู้เรื่องอะไรครับนะคอมเมนต์มาครับ เดี๋ยวผมจัดการเล่าให้ฟังครับ วันนี้ก็ ที่ถามว่าผมเปิดโรงกลึง ทีแรกว่าแล้วก็เปิดโรงกลึงใช้งบเท่าไหร่ ผมเปิดทีแรก แสนสี่ครับ มีเครื่องกลึงเครื่องมิลลิ่ง แล้วถ้าเราจะเปิดโรงกลึง ใช้งบเท่าไหร่ อันนี้ผมขอ ตั้งคำถามไว้ที่คุณจะจะเปิดโรงกลึงเพื่อทำอะไรก่อนครับนะ ถ้าเรารู้แล้วเราสามารถไปหาข้อมูลในกลุ่มว่าเครื่องกลึงตัวไหนเหมาะกับเราขนาดไหนเหมาะกับเราเครื่องมิลลิ่ง เอ็ม อะไรที่จะเหมาะกับเราแล้วราคาเท่าไหร่ แล้วเราจะรู้คำตอบว่าที่เราอยากเปิดโรงกลึงเนี่ยเราจะใช้งบประมาณเท่าไหร่ครับนะ อยากรู้เรื่องอะไรครับเม้นมาครับ เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังครับให้หน้าหมีไปละครับ